ครับนักเรียนเรามาต่อสูตรที่ 2 กันเลยนะครับ สูตรที่ 2 นั้นมีอยู่ว่ากำหนดความสัมพันธ์ r เท่ากับ นะครับเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r cross r โดยที่ y จะเท่ากับ ax บวก b นะครับทั้งหมด หารด้วย นะครับ cx นะครับบวก d นะครับเมื่อนะครับ a b c d เป็นจำนวนจริง นะครับเราสามารถหาโดเมนกับเลนจ์ได้อย่างง่ายๆเลย โดยการดูที่โจทย์นะครับ เนาะได้ดังต่อไปนี้นะครับโดเมน R ก็คือจำนวนจริงครับ ลบนะครับเหมือนเดิมเลยครับบวก d dog เราก็เปลี่ยนเป็นลบ d dog นะครับส่วนเอา c ตรงนี้มาใส่ดูให้ข้างล่างนะครับ ส่วน range นั้นนะครับ เราให้เราดูในแนวดิ่งนะครับเราได้จำนวนจริง r ลบ นะครับรอบนี้จะไม่ใช่ศูนย์เหมือนสูตรที่ 1 แล้วนะครับเราเอาสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือ a ข้างบนนะครับหาร c เราก็จะได้ a ส่วน c นะครับเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับตัวอย่าง กำหนดความสัมพันธ์ r เท่ากับเซตของ คู่อันดับ x y โดยที่นะครับเกิดการคอสกันตรงนี้โดยที่ y เท่ากับ 3x บวก2ส่วน 2x บวก5นะครับ จากตรงนี้เราจะได้เลยครับว่าโดเมนนั้นเท่ากับจำนวนจริงลบนี่ครับบวก5ตัวนี้ เราเขียนลบ5หาร2ข้างหน้าครับดึงมา ส่วนเลนส์ก็คือ จำนวนจริงลบ มองในแนวดิ่งครับเอาสัมประสิทธิ์คือ3กับ2มาก็เป็นเศษ3ส่วน2นะครับตามสูตรด้านบน อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันครูก็จะ นำตัวอย่าง คล้ายๆ ตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับแต่ครูจะเปลี่ยนโจทย์นิดนึง เป็นส่วน 2x ลบ5นะครับจากตรงนี้ครูจะได้โดเมนก็คือ จำนวนจริง r นะครับลบอะไรตรงนี้ติดลบ5ครับเราเปลี่ยนเป็นบวก5นะครับแล้วก็ดึง2มานะครับขณะเดียวกัน range นะครับก็จะเท่ากับจำนวนจริงครับลบลบอะไร เราก็ไปดึงข้างบนมาครับเศษ3ส่วน2นี่ครับเราก็จะได้ทั้งโดเมนและ range ของความสัมพันธ์จากสูตรนะครับลองไปฝึกทำโจทย์ต่างๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ